เย้ พี่แพรดารินไฟแนนซ์ผ่านแล้ว เดี๋ยวโทรแจ้งลูกค้าก่อน แต่งเบาๆ แต่งไม่ใหญ่ เรามาดูกันว่าเบาๆของพี่วิแบบไหน ตามมาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับกัจจังอีกแล้วค่ะ กัจจังเป็นที่ปรึกษาการขายที่บริษัทมิตซูรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์นั่นเองค่ะ ค่ะ เบื้องต้นกัจก็ได้คุยกับพี่วิไปแล้วนะคะว่าพี่วิน่ะอยากจะออกรถเป็นเจ้า Pajero Sport Elite Edition นะคะ แต่งเบาๆ แต่งไม่ใหญ่สไตล์พี่วิ แต่งแบบไหนบ้าง มาดูกันค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้ากับโลโก้ Pajero Sport สีดำนะคะ ตัวนี้จะมีในเฉพาะรุ่น Elite Edition ที่ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ และในส่วนของกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำมาจากโรงงานเช่นกันค่ะ และในส่วนที่ติดตั้งเพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของตัวครอบไฟหน้าสีดำเงา ครอบคิ้วตัว C สีดำเงา และในส่วนของตัวสเกิร์ตหน้านะคะ เป็นเซตของทางไรเดอร์เขานั่นเองค่ะ ที่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light สวยๆแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ พี่วิสั่งติดตั้งตัวครอบไฟเลี้ยวครอบไฟตัดหมอกด้วยค่ะ และมาดูที่ด้านข้างกันเลยค่ะ ว่าพี่วิสั่งแต่งอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ อือหือ นี่ไม่ใหญ่แน่นะคะพี่วิ ขนาดล้อยังสั่งเปลี่ยนเลยค่ะ ไม่ใหญ่แน่นะคะ แทบจะติดซุ้มอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ มาพร้อมกับยางคอสมิทนั่นเองค่ะ ล้อลูกค้าสามารถเลือกลายได้เช่นกันนะคะ แต่พี่วิสั่งแต่งมาเป็นล้อแบบนี้นะคะ ไม่ใหญ่นะคะ แบบเบาๆเนาะ โอเคค่ะ มาในส่วนของด้านบนนะคะ ก็จะติดในส่วนของตัวคิ้ว คิ้วล้อนะคะ ทั้งสี่ข้างเลยเป็นสีดำเข้ากับเซตตัวรถที่เป็นสีขาวตัดกับสีดำนะคะ โอเค ตัวนี้จะเป็นครอบกระจกมองข้างสีดำนะคะ เข้ากับเซตตัว Elite Edition นั่นเองค่ะ และขยับมาที่ด้านบนนะคะ อันนี้พี่วิสั่งนะคะแลบเสา เอ บี เพิ่มด้วยนะคะ เพื่อจะทำให้ตัวรถนั้นดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และในส่วนของตัวกาบข้างประตูนะคะ พี่วีก็สั่งติดตั้งเพิ่ม เช่นกันค่ะ ไม่ใหญ่เลยค่ะ เบาๆเองนะคะ ตอนนี้ค่าคอมเซล โอเค มาดูที่ด้านหลังกันเลยค่ะว่าเราติดตั้งอะไรไปบ้างตามมาค่ะ มาค่ะมาที่ด้านหลังนะคะ ไม่ใหญ่จริงๆนะคะ งานเบามากสำหรับตัวครอบคิ้วมือเปิดนะคะ ที่มาพร้อมกับไฟเบรก Pajero Sport ตัวนี้จะติดเฉพาะไฟเบรกนะคะ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัวครอบไฟท้ายนะคะ เพื่อเข้ากับเซตตัวครอบไฟหน้านั่นเองค่ะ มาค่ะ กัดก็ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบกันรอยนะคะ ด้านท้ายด้วยเวลากรณีที่ลูกค้ายกของขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันจะกันรอยตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็ในส่วนของพรมนะคะ ตัวนี้จะเป็นพรม หก ดี นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ว่าลูกค้าจะเลือกเป็นสีอะไร แต่ว่าสีนี้นะคะก็จะเป็นสีแดงไวน์นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วมาดูด้านล่างกันเลยค่ะว่า ตัวนี้เราติดเป็นสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตท้ายแบบท่อคู่นะคะ จะเป็นเซตของทางไรเดอร์นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็ลูกค้าสามารถเลือกทรงได้เช่นกัน ว่าจะเลือกเป็นทรงไหน มีทั้งท่อคู่ท่อเหลี่ยมนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ เรามาดูโปรโมชั่นกันเลยค่ะว่าโปรโมชั่นสไตล์แต่งสไตล์พี่วิเนี่ย โปรโมชั่นมีอะไรบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ Pajero Sport Elite Edition เจ้าคันนี้กับราคาค่าตัวที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท แต่งสไตล์พี่วิแบบนี้นะคะ ดาวเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือเลือกรับประกันภัยชั้นหนึ่งนาน สาม ปี หรือจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปีค่ะ ลูกค้าชอบโปรโมชั่นไหน อยากแต่งแบบไหนแบบสไตล์พี่วิไหม ทักมาคุยกันได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะลากันไปนะคะ การรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวกัจจังและทีมงานทำคลิปต่อๆไปค่ะ ยังไงกัจขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายใครโทรมา อ๋อ พี่วีเหรอ สวัสดีค่ะพี่วิ ค่ะ ฮะ อะไรนะคะ สั่งแต่งเพิ่มเหรอคะ แต่งอะไรบ้างคะพี่วิ อ๋อ ตัวเบ้ากันรอย ครอบมือจับ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันด้วยเหรอคะ อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวกัดติดให้นะคะ โอเคค่ะ เจอกันมารับรถค่ะ โอ๊ย พาเช็ดรถ